สวัสดีค่ะเพื่อนๆสหธรรมิกผู้ชอบรับฟังธรรม ไม่รู้ชอบรับฟังกันหรือเปล่านะ มีน้อยมาก ช่องเราน้อยแต่ช่องอื่นเยอะ สงสัยผู้แสดงธรรมนี่ไม่มีทักษะในการแสดง <laughs> จึงไม่มีคนชอบมาฟังเลย ใช่ไหมคะ ก็ต้อง จะให้เปลี่ยนวิธีแสดงเหรอ เราก็ทำไม่เป็นนะเนาะ คือเราเป็นคนที่ไม่ครีเอทีฟนะคะ ก็เลยทำได้แค่นี้ <laughs> นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง เอ่อ บาปกรรมที่ทำให้ไม่มีบุตร ดิฉันจะไม่พูดเยอะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าดิฉันจะอธิบายเรื่องที่ว่า อย่างดิฉันยกตัวอย่างเรื่องเนี้ยที่พระเจ้าประเสนที่โกศลที่เกิดในกรุงสาวัตถีเนี่ยนะคะ ว่าเศรษฐีคนนี้ไม่มีบุตร แล้วก็ตอนนี้เขาไปลงนรก ไปลงนรกชื่อ เอ่อ มหาโรรุวะนรก คุณอ่านคุณก็จะเจอดิฉันจะเอาลิงก์ไปแปะให้หมดเลย สามลิงก์นั้นน่ะนะคะ คุณก็อ่านลิงก์ทั้งหมดนั่นแหละ แล้วถ้าเวลาอ่านลิงก์นะคะ ดิฉันจะแนะนำ ขออนุญาตนอกเรื่อง เวลาอ่านลิงก์ดิฉันจะแนะนำนะคะ คุณก็มันจะมีพวกตัวหนังสือสีแดง ถ้าคุณเจอตัวหนังสือสีแดงคุณก็อยากอ่าน คุณก็คลิกเข้าไปตัวหนังสือสีแดงคุณก็อ่านได้ อ่านเรื่องราวในพระไตรปิฎกนะคะ เอ่อ ถ้าคุณอ่านเสร็จในพระอ่านเสร็จแล้วทุก เอ๊ะ อย่างสมมุติว่าเรื่องเน เนมิราชนะคะ เน เนมิราชกุมารนี่นะคะ คุณก็ไปอ่านจบ เอ๊ะ ทำไมจบเรื่องกันนรก อ้าว หายไปไหน แล้วจะไปอ่านต่อที่ไหน คุณดูตรง เอ่อ ตรงขวามือนะคะ สุดข้างล่างอ่ะ ข้างล่าง ทางขวามือมันจะมีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามอยู่ในช่องวงเล็บเป็น เอ่อ ตัวเลขไทยเงี้ย น่ะ ที่คุณอ่านคือหน้าหนึ่งอย่างเงี้ย ต่อไปคุณก็ไปคลิกตรงเลขสอง มันก็จะเป็นหน้าที่สอง บางชาดกบางเรื่องนะคะ ก็จะมีหลายหน้าอะไรเงี้ยนะคะ บางเรื่องก็มีสองหน้า สามหน้า สี่หน้า แล้วแต่ คุณก็คลิกไปอ่านเรื่อยๆ แต่ละเรื่องนะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะมีหลายหน้านะคะ นะ นี่แนะนำวิธีอ่านพระไตรปิฎก คุณอ่านเรื่องนี้และคุณก็ไปอ่านลิงก์ในอรรถกถา เรื่องนี้มันจะอยู่ใน เอ่อ เรื่องสัจจกะชาดกนะคะ เรื่องทุติยอปุตตะสุกสูตรเนี่ย ทุติยอปุตตะกสูตร ใช่ อปุตตะแปลว่าไม่มีบุตรนะคะ อปุตตะนะคะ ไม่มีบุตร ดังนั้นคุณ ดิฉันแนะนำวิธีอ่านพระไตรปิฎกแล้วนะ แล้วคุณก็ไปคลิกอ่านนะคะ ดิฉันว่าให้คุณไปอ่านมันจะดีกว่าที่ดิฉันมานั่งพูด เอาเองเพราะมันยาวมากนะคะ ดีที่ฉันมาพูดนี่ฉันจะพูดเรื่องว่าเมื่อคุณทำบาปกรรมอย่างนี้แล้วน่ะมันทำแท้งเงี้ยนะคะ การทำแท้งเนี่ย แล้วคุณไม่ได้มีทักขิเนยยะบุคคล หรือคุณไม่รู้จักทักขิเนยยะบุคคลเนี่ย คุณก็ไม่มีโอกาสให้ทานเหมือนเขา อย่างเศรษฐีคนนี้เขาให้ทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก่อน บุญของเขาเนี่ยมันมันบุญที่เขาทานกับพระปัจเจกที่เขาเกิดมาเป็นเศรษฐีมันนานมาแล้ว แล้วเขาต้องเกิดเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยอยู่เจ็ดครั้ง แล้วเขาก็ไม่มีมีบุตรอยู่เจ็ดครั้ง เพราะว่าการที่เขาได้ไปฆ่าลูกชายของพี่ชายเขานั่นแหละเดี๋ยวฉันพูดทีหลัง เขาไม่มีบุตรอยู่เจ็ดครั้ง แล้วเขาก็ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่เจ็ดคราว แล้วเขาก็มาเกิดเป็นเศรษฐีอยู่เจ็ดคราว นะคะ เพราะการให้ ให้ถวายทานกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย หรือพระอรหันต์เนี่ย หรือพระพุทธเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย มันอานิสงส์ใหญ่มาก หรือว่าอริยะบุคคลเนี่ย หรือว่าแม้แต่ให้ทานกับผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อหลีกออกจากกามนะคะ นะคะ คือพวกฤาษีเนี่ย อย่างฤาษีสุเนตตะอรณกะเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัส คุณต้องไปอ่านนะ ถ้าดิฉันพูดสูตรไหน คุณไปคุณจดไว้นะคะ แล้วคุณไปตามอ่านนะคะ แล้วคุณจะเข้าใจดิฉัน อย่าง พระพุทธเจ้าตรัสถึง ศาสดาเจ็ดคนที่ในสุเนตตะสูตรเนี่ย สุเนตตะสูตรนะคะ สอเสือสระอูนอสระเอนอนนอหนู ตอเต่าตอเต่า แล้วก็ สูตร เนี่ย คุณให้ทานกับเขานะคะ คุณก็มีอานิสงส์เป็นแสนโกฏเท่า นะคะ ไปดูเรื่องทานสูตรด้วยทานสูตรนั่นแหละ นะคะ ทานสูตร นะคะ คุณจะรู้ว่าอานิสงส์แห่งทานเนี่ย ตามที่ดิฉันได้พูดพูดมาแล้วใช่ไหม อานิสงส์แห่งทานเนี่ยมีอานิสงส์เท่าไหร่ นะคะ ให้ทานกับพวกเศษเออฤาษีอย่างเงี้ยนะคะ อานิสงส์เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็ให้ทานอริยะบุคคลของพระพุทธเจ้ามีอานิสงส์หาประมาณไม่ได้ ดังนั้นเมื่ออริยบุคคลขั้นต้นมันหาประมาณไม่ได้ละ เมื่อให้บุคคลอริยะขั้นต้นขั้นที่สอง ขั้นที่สามอนาคามีขั้นที่สี่อรหันต์และขั้นที่ห้าคือให้พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย เนี่ยอย่างที่เศรษฐีคนนี้ได้ให้เนี่ย แล้วก็พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประเสริฐกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า เพราะเป็นผู้มีปัญญามากบำเพ็ญ ปัญญาบารมีมามากกว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ก็เลยได้มี การสั่งสอนมีสามารถมีปัญญาที่จะบัญญัติธรรมที่ตรัสรู้ได้ มาสั่งสอนพวกเรา ดังนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงประเสริฐกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยอาการอย่างนี้ การให้ทานพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมีอานิสงส์ใหญ่กว่าร้อยเท่าของการให้พระปัจเจกพุทธเจ้า ดังนั้นเศรษฐีคนนี้แม้ให้ทานพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วในสมัยอดีตกาลนานไกลที่เขาทำมา นานมากนะคะ เพราะเทวดาอายุนานมาก นะคะ เขาไปเกิดในเทวโลกอยู่เจ็ดคราว นะคะ ด้วยอานิสงส์ของบุญนั้นนะคะ เข้ามาเกิดเป็นเศรษฐีอยู่ในกรุงสาวัตถีเนี่ยเจ็ดคราวเหมือนกัน นะคะ แต่เพราะบาปที่เขาได้ฆ่าลูกพี่ชายเขานะคะ เขาก็ไปตกนรกอยู่เหมือนกัน นะคะ ไปตกนรกอยู่เป็นแสนปีเหมือนกัน บาปตรงนั้นน่ะนะคะ ทำให้เขาไม่มีบุตร เพราะเขาได้ฆ่าลูกพี่ชายด้วยเพราะเหตุแห่งทรัพย์สมบัติ นะคะ ดังนั้นบาปก็ส่วนบาปบุญก็ส่วนบุญใช่ไหม แล้วทีเนี้ย นะคะ เมื่อทำบุญใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ แค่กับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ก็ได้อานิสงส์ขนาดเนี้ย แต่เพราะเขาทำบุญละนะ เศรษฐีคนเนี้ยทำบุญละ แต่ เกิดวิปฏิสารในจิต คือความ เขาเป็นคนตระหนี่ไงคะ เขาเป็นคนตระหนี่เขาก็เสียดายอ่ะ เสียดายว่า เอ๊ะ ถวายข้าวพระพุทธเจ้าเนี่ย ถวายข้าว เขา ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าหรอก ถวายข้าวสมณะเนี่ยนะคะ แล้ว ก็ยัง คิดว่า ให้ทาสีทาสาให้เอ่อ ค่าทาสบริวารของตัวเอง กินก็ยังจะดีกว่า คิดอย่างนี้นะ แค่คิดนะ ดิฉันยังบอกว่ากรรมทางกะวะไอใจเนี่ยมันหนัก นะคะ คิดอย่างนี้กับพระปัจเจก ถึงแม้เขาเป็นเศรษฐีนะคะ พ่อบาปกรรมอันนั้นนะ ทำให้เขาไม่อยากมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ทำให้เขาไม่ได้กินอาหารดีๆ เขาทำให้เขาเป็นคนขี้เหนียว ไม่ ไม่ได้กินอาหารดีๆ ไม่ได้บริโภคกามคุณห้าที่ดี นะคะ เพราะบาปกรรมของเขาเอง นะคะ เหมือนไอ้ ผู้ ผู้ชายคนหนึ่งนะ เป็นชฎิลอยู่ใน อยู่ในกรุงราชคฤห์นี่แหละ เขาเกิดมาเป็นลูกพราหมณ์ เกิดมาดีด้วยนะ เพราะเขาก็เคยบวชมา แล้วก็ไป เอ่อ ดูถูกพระอรหันต์ว่าสมควรกินมูดคูดคือ ขี้ใช่ไหม ใช่ไหม ไปบริพาทพระอรหันต์อย่างเงี้ย บุญเขาก็มีเขาเกิดมาในสกุลพราหมณ์ เขากินอึอ่ะ แต่เด็กๆแม่ก็บอกว่า เอ้ยกินไม่ เพราะเด็กมันก็กินอึใช่ไหม แต่พอโตมาก็ยังกิน ก็ยังกินอึ แม่ก็เลยไป เอาไปฝากกับไว้กับพวกนิครน ก็อยู่ไม่ได้ เพราะเขาต้องกินอึ เขาก็จะกินอึก็ไม่ได้ เขาต้องหนีจากนิครนไปแล้วไป อยู่ที่ป่าคนเดียว ทำตัวเป็นผู้มีตบะ สั่งสอนคน แล้วก็เอ่อ ไปกินอึไปกินอึที่เขาไปถ่ายมูดคูดไว้ในป่านะ กินอย่างนั้นน่ะนะคะพระพุทธเจ้าก็รู้กรรมเขานะ ก็วันสุดท้ายน่ะที่เขาจะหมดกรรมพระพุทธเจ้าจึงมาโปรด แล้วก็แสดงธรรมให้ฟังสุดท้ายขนาดวันสุดท้ายก็ยังโกหกพระพุทธเจ้าอยู่ว่าตัวเองเป็นผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์อย่างงี้อย่างนี้พระพุทธเจ้าเลยถามว่าเธอนะยังกินอึอยู่ขนาด ตรงที่เขากินนะเทวดาต้องทำให้ฝนตกนะ ทำให้ฝนตกเพื่อชะล้างสิ่งปฏิกูลพวกนั้นออกไปพระพุทธเจ้าจะเสด็จมาแต่ที่จริงพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้รังเกียจหรอกแต่เทวดาเขาไม่ใช่อ่ะเนี่ยนะเขาก็รังเกียจใช่ไหมเขาก็ว่ามันสกปรกก็ทำให้ฝนตกชำระล้างสิ่งปฏิกูลออกไปให้หมด เจ้าก็เสด็จมาโปรดถึงสำเร็จอรหันต์ นะคะ นี่แหละ พูดเรื่องอะไรเนี่ย ก็พูดยาวไปเรื่อยเนาะ ดังนั้นการทำบุญเนี่ยเขาเกิดวิปฏิสารแล้วเขาก็เนี่ยได้ได้มาเกิดเป็นเพราะวิปฏิสารในจิตนะคะ มโนกรรมจึงเป็นกรรมหนักที่สุด นะคะเขาก็เลยเกิดมาที่รวยแต่ว่าไม่ได้กินอาหารดีๆเพราะเขาขี้เหนียว นะคะก็กินแต่ผักดองกินแต่นั่นกินแต่นี่นะคะ เนี่ยคือวิบากกรรมด้วยนะคะก็เกิดมาเจ็ดคราวก็ไม่มีบุตรรับสมบัติเพราะว่าไปฆ่าเขาอย่างคนที่ทำแท้งนี่เหมือนกัน พวกเราเราเนี่ย เราทำแท้งกันเนี่ยใช่ไหมคะแล้วเรา สมัยเนี้ยมันก็หาอรหันต์ยากใช่ไหม หาอาหุเนยยะบุคคลยากหาทักขิเนยยะบุคคลยากใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วพวกเราก็ไม่รู้จักธรรมเนี่ยแล้วก็เราจะเป็นผู้ที่ชอบ เข้าไปถวายทานไทยทาน เอ่อแบบมีสัมมาทิฏฐิหรือเปล่า นะคะเพราะว่าทุกพระทุกวันนี้นะคะ ก็ไม่สอนสัมมาทิฏฐินะคะไม่สอนการให้ทาน ที่ถูกที่ควรนะคะ ทุกคนเอาเงินไปให้พระหมดเลยบาปนั่นน่ะคุณทำให้พระอาบัติ นะคะดิฉันบอกแล้วคุณทำให้พระอาบัติพระก็บาปคนก็บาปพระก็คือคนธรรมดาที่เข้าไปปฏิบัติพรหมจรรย์แต่ถ้าพระไม่ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วพระไม่ใช่ว่าจะฉลาดทุกคนนี่ใช่ไหมคะ พระไม่ใช่ฉลาดทุกคนที่จะเข้าใจเรื่องระบบของกรรม ทุกคนใช่ไหมคะ นะดังนั้นแหละคุณก็ไปบูชา ฤาษีที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบหรือไปบูชาที่พีมีมิจฉาทิฐิอย่างเงี้ยสอนผิดธรรมกับพระพุทธเจ้าสอนขัดธรรมพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะธรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะกรรมมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ดังนั้นแหละพวกเราทำบาปอกุศลกรรมอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้จักทางมาแห่งบุญนะคะเราไม่รู้จักทักขิทิขิเนยยะบุคคลนะคะแล้วไม่มีความ สัมมาทิฏฐิคือไม่รู้ว่าอะไรคือสัมมาทิฏฐิอะไรคือมิจฉาทิฏฐิ นะคะ อย่างก็ใคร เถระวิปริตก็มีพระพุทธเจ้าก็สอนไว้นะคะ นะพวกมีพระที่มีมิจฉาทิฏฐิสอนผิดธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ คุณไปบำรุงเขาคุณก็จะได้แต่บาปนะ นะคะ ดังนั้นแหละพวกเราทำแท้งเนี่ยนะคะ มันจะมีบอกอยู่ในหมดเลยในเนมิเนมิ เนมิชะ ชาดกนะคะ ว่าคุณจะไปตกนรกที่ไหน แล้วในนรกนั้นเป็นยังไง นะคะ มันน่าสงสารมากนะนรกเนี่ยมีแต่ทุกข์โดยส่วนเดียวนะคะ พวกฆ่าพ่อฆ่าแม่เขานั่นแหละอยู่ในนรกนั้นหมดเลยเยอะแยะมากดิฉันจะไม่พูด เพราะว่าจะเสียเวลานะคะ ดังนั้นแหละ คันตา ดังนั้นแหละที่ดิฉัน ที่จะไม่พูดเรื่อง นี้ คือไม่พูดในเรื่องในพระไตรปิฎกให้คุณไปอ่านเอง เพราะว่ามันจะละเอียดกว่า นะคะ แต่ดิฉันจะพูดเรื่องอื่นประกอบ ไปเรื่องนี่แหละ เรื่องที่เราไม่รู้จักทักขิเนยยะบุคคล แล้วเราเราไม่รู้จักศีล เราไม่รู้จัก บาปอกุศล นะคะ แล้วเราไม่รู้จักว่าอะไรคือมิจฉาทิฏฐิ มันก็เลยจะทำให้เราทำบุญแล้วไม่ได้บุญนะคะ ตามที่ฉันพูดมาแล้วว่าทำบุญได้บาปมหาครพอเราเมื่อเราทำบุญแล้วมันไม่ได้บุญ แล้วเราก็ทำบาปด้วย อย่างฤาษีคนเนี้ยก็ไม่ทำบุญ เกิดอยู่ใน สาวัตถีนะ พระพุทธเจ้าก็บังเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ทำบุญ ตอนนี้ก็ไปไม่อยู่ในโรรุวะนรก มหาโรรุวะนรกเนี่ย นะคะ มีมหา มีสองชื่อนะคะ ไปอ่านดูในในลิงก์ก็จะรู้นะคะ ว่าแล้วนรกพวกนี้มันเป็นยังไง ทรมานมาก มีแต่ทุกข์โดยส่วนเดียวนะคะ เป็นไปเพราะกรรม ดังนั้นแหละนะคะ อย่าง ใน ในเรื่องลิงก์ดิฉันแปะให้แล้วนะ เรื่องนี้คุณไปอ่านเรื่องนี้ก่อนชื่อว่า ทุติยอปุตตะตะสูตร นะคะ แล้วคุณไปอ่าน แล้วคุณไปอ่านแล้วคุณคุณก็คลิกอ่านที่อรรถกถาที่ดิฉันแปะให้ก็ได้ หรืออรรถกถาใน ลิงก์ที่คุณคลิกไปในปุตตะอปุตตะตะสูตรนี่ก็ได้ นะคะ นะ คุณก็จะเจอ ดิฉันยังบอกว่าเหตุที่ทำให้เอ่อ ไม่มีบุตร คือการทำแท้งนี่แหละหนึ่ง แล้วก็การไปฆ่า บุตรชาวบ้านหรือทำให้ครรภ์คนอื่นตก แล้วคุณพ้นจากนรกแล้วนะ คุณก็จะไปเป็นเปรตนะ พวกที่ฆ่าเด็กเนี่ย ถ้าคุณบุญไม่ถึงที่จะต้องมาเกิดเป็นคนนะ นะ คุณจะไปเป็นเปรต ถ้าดิฉันพูดไปแล้วใช่ไหมว่า คุณฆ่าบุตร คือว่าคุณทำให้บุตรครรภ์ตกอายุหนึ่งเดือน สองเดือนมันก็จะ มีวิบากต่างกัน อย่างในเรื่องเปตวัตถุ ผู้หญิงคนนั้นเขาทำบุตรตก อายุครรภ์สามเดือน เขาต้องกินบุตรเช้าเจ็ดคน เย็นเจ็ดคนเป็นสิบสี่คนนะคะ เงี้ยนะคะ เพราะเขาทำครรภ์ตกคือเขาทำแท้ง เขาทำให้คนอื่นแท้งด้วย ไม่ใช่ทำแท้งตัวเอง เขาทำให้เมียหลวงอะแท้งนะคะ เพราะเขาอิจฉาเมียหลวง กลัวเมีย เอ้ย กลัวเมียน้อย เมียหลวงอิจฉาเมียน้อยนะคะ เมียหลวงอิจฉาเมียน้อย ก็สามีอยากได้บุตรผู้ชาย เพราะว่าเมียหลวงมีให้ไม่ได้ อยากมีบุตร ก็เมียหลวงให้บุตรไม่ได้ ก็เลยไปหาเมียน้อย ตอนนี้เมียน้อยท้อง ก็กลัวเมียผัวรักเมียน้อยมากกว่า ก็เลยทำครรภ์เขาตก คือให้ยาเขากิน แล้วเขาก็แท้งนะคะ อายุครรภ์เขาสามเดือน ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องไปเกิดลงนรกไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต ฆ่าเด็กบริสุทธิ์มันบาปนะคะ ไปเกิดเป็นเปรต ต้องกินลูกคราวทีละเจ็ดคนตอนเช้าแล้วก็กลางวัน เย็นอีกเจ็ดคนก็ยังไม่อิ่ม ทรมานอย่างนั้นนะ กินเช้าเจ็ด กินเย็นเจ็ด สิบสี่คน อย่างนี้นะคะ อย่างพวกเราเราเนี่ยทำแท้งไปเนี่ย ถ้าเข้าไม่ถึงธรรมนะคะ ก็นรก แล้วก็ชาตินี้ก็จะเป็นโรคในท้องเนี่ย ในที่เราทำนี่แหละ ตามที่ดิฉันพูดไว้ ใช่ไหม อืม ดังนั้นน่ะค่ะ จึงอยาก เนี่ยพวกเรามันไม่กลัว ไม่ ไม่มีใครกลัวกรรมกัน เพราะถูกกามคุณห้าดึงไปนะคะ เห็น ดิฉันเห็นโลกแล้วดิฉันก็เกิดธรรมสังเวชนะ อย่างเรื่องคดีน้องผลไม้เรื่องอะไรเนี่ย เห็นคนทำบาปอกุศลกรรม ฝ่ายผู้ ฝ่ายผู้ เอ่อ เป็นจำเลยที่ เอ่อ อะไรเรียกอะไรนะ YouTube YouTube ของเขา ก็ออกมาด่า มาด่า มาด่าชาวบ้าน แล้วผู้ที่เป็นจำเลยก็ เอ่อ ทำแต่อกุศลกรรมมีมิจฉาทิฐิ โกหกลอดไรฟัน ไม่ละอายในบาปนะคะ ไม่เกรงกลัวในบาปนะคะ โกหกลอดไรฟันทุกวันนะคะ ทำตัวกลาง ทำตัวไม่แยแส เอาเงินทำบุญมาเนี่ย มันมีอธิบายไปหมดในพระไตรปิฎกนะว่าคุณเอาเงินคนมาทำบุญแล้วคุณไม่ทำ คุณจะไปนรก คุณจะไปอยู่ในนรกยังไง มีหมดนะคะ ไม่ใช่ไม่มีนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้มาล้อเล่นนะคะ เรื่องนรกเนี่ย พุทธเจ้าพยายามปิดกั้นพวกเราไม่ให้ไปนรกนะคะ นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้พูดเล่นนะคะ คุณเป็นร่างมนุษย์ คุณมีตัวอย่างนี้ คุณโดนไฟคุณก็ร้อนละ สัตว์นรกโดนไฟอยู่ตลอดเวลา พวกที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่นะคะ โดนไฟนรกเผาร้อนๆแล้วคลานออกหนีมา แล้วจะนายนิรบาลก็จับทุ่มลงไปในหลุมคูด หลุมอึ หลุมอุจจาระ แล้วก็มีหนอนตัวใหญ่เท่าช้างเนี่ย แล้วสัตว์นรกไม่ใช่ตัวอย่างเรานะ สัตว์นรกบางส่วนมากจะตัวใหญ่ประมาณสามคาวุตอย่างเงี้ยนะคะ สามคาวุตก็คือ สามสี่สิบสอง หมื่น หมื่นสอง หมื่นสองพันเมตร ก็เกือบ กี่กิโลอ่ะ หมื่นสองพันเมตร ที่ฉันตกเลขนะ <laughs> คุณไปคูณหาบวกคูณหารเอาเอง คือหนึ่งคา หนึ่งคาวุธเท่ากับ สี่พัน เมตร ใช่ไหม เนี่ยสัตว์นรกตัวใหญ่อย่างเงี้ย แล้วคุณจะคิดว่าเขาเป็นเหมือนเราเหรอ ไม่ใช่ หมาปากเหล็กเนี่ย ตัวเท่าช้างเนี่ย นะคะ นะ เขาก็กระทืบคุณอยู่ มึง นรกมีหลายอย่างมากนะคะ นรก นรกตปะ ตปะนะอะไรเนี่ยนะ คือเหมือนกับคุณย่างปลา ปลาหน่อย คุณปลา คุณเสียบ เสียบปากปลาแล้วก็ถึงตูดเงี้ย เสียบจากปากถึงตูด แล้วคุณไปย่าง คุณ พวกเราก็ถูกย่างอย่างนั้นนะ เข้าใจไหมในนรกนะคะ เป็นแบบนั้นแหละคุณไปอ่าน แล้วคุณจะเจอนะคะ เสียบปากถึงตูดเลย แล้วก็หอกเขาน่ะ มันเท่าต้นตาล เพราะสัตว์นรกตัวใหญ่ใช่ไหม ไอ้ไม้ที่หอกว่าเป็นเสียบเหมือนเราไม้ที่เสียบปลาของเราก็ไม้เล็กๆใช่ไหม ไม้เท่านิ้วก้อยอย่างเงี้ยใช่ไหม แค่เนี้ยก็เสียบปลาเผาปะย่างอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะ เราถูกเสียบอย่างนั้นแหละค่ะ นะคะ คือดิ้นกระดิกไม่ได้เลย ก็เผาไหม้เกรียมอย่างนั้น แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็ คือมันเป็นวัฏจักรนะ ก็ถูกไล่ขึ้นภูเขา ภูเขาไฟนี่แหละ ภูเขาที่เป็นไฟเนี่ย ภูเขาเหล็กเนี่ย ไล่ขึ้นเขาแล้วก็มีลมกรดพัดหัวทิ่มลงมา มาเอามาเอาหัวลง ก็มาถูกเหลาที่เกิดขึ้นเอง มันเป็นอะไรที่มันเป็นกรรมอะนะ มันเกิดโดยกรรม อุตุสมัตฐาน พวกนี้เกิดโดยกรรม อย่างเทวดามีเพชรนิลจินดา มีอะไรมีปราสาท ไม่ต้องมีช่าง มันก็เกิดเอง เกิดด้วยกรรม เรียกอุตุสมมติฐานปัจจัยอะไรนี่แหละ ในภาษาพุทธศาสนานะคะ เนี่ยหอกมันก็ตั้งขึ้นมาเองเพื่อจะรองรับสัตว์นรกพวกนั้น ที่ถูกพัดด้วยลมกรดน่ะ พัดลงมา แล้วก็ทิ่มหัวทิ่มลงมาก็ไปเสียบเหลา เสียบเหลาแล้วก็ตั้งก็ถูกแบบว่าเผาไหม้อย่างนั้น เสียบตั้งแต่หัว หัวจดตูด <laughs> พูดไปก็นะ มันไม่ใช่หน้า มันน่าขำ มันน่าสงสารเนี่ย แล้วบางตัวก็ถูกบดนะคะ ถูกบดด้วยภูไฟนี่แหละ เป็นก้อนเหล็กมา ที่เขาอาจารย์ยอดพูดนะ ถูกหมดนั่นแหละ ถ้าใครฟังอาจารย์ยอดนะนะ นะคะ นะเพราะอาจารย์ยอดท่านก็มาจากพระไตรปิฎก นะคะนะแต่คนฟังอาจารย์ยอดเยอะคนไม่ฟังเรา นะคะเพราะเราจะไม่ไม่มีทักษะในการพูดแบบท่านอาจารย์แบบนั้น นะคะเราพูดของเราแบบเนี้ยนะคะพูดกับเพื่อนๆแบบเนี้ยนะคะ นะท่านอาจารย์ยอดท่านก็มาจากพระไตรปิฎกนะคะก็ฟังท่านก็ดีนะคะ ก็คงจะมีแค่นี้มั้งอยากเอาเรื่องนี้มาให้เพื่อนๆอ่าน ก็จะไม่พูดมากนะคะ ก็จะพูดเสริมนิดหน่อยนะคะนะแล้วจะออกมาคลิปต่อไปเพราะดิฉันก็ไม่อยากให้คลิปมันหลายนาทีนะนะดังนั้นแหละพวกเราทำแท้งเนี่ยไปตรงนรกที่ไหนไปตกใน ลงนรกขุมนั้นแล้วก็ตกลงไปในแม่น้ำอะไรนะแม่น้ำเวเวตรณี แล้วแม่น้ำนี้ก็มีแต่ คือดมบาลไล่ยังไงไล่ตัดคอตัดแขนตัดพวกเราเนี่ยเพราะเราพวกเราทำแท้งใช่ไหม ตัดเป็นท่อนๆเนี่ยมีดโกนนี้ก็แหลมคมมากเราก็หนีเราก็ตกลงไปในแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำก็นี้ก็มีต้นไม้ที่เป็นใบเป็นดาบเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะไปอ่านดูแม่น้ำเว เวตรณีเวตรณีมันอยู่ในลิงก์นั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวจะออกมาคลิปใหม่พูดเรื่องอะไรดีนะคะ นะ ก็จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ